เคล็ดลับการแก้ปัญหาถุงใต้ตาบวมคล้ำนะคะ เวลาที่เรานวดคลึงเนี่ยค่ะ เราไม่ควรที่จะต้องใช้น้ำหนักแรงมากเกินไป เพราะผิวบริเวณรอบดวงตาเราเป็นผิวที่บอบบางนะคะ เวลาที่เราจะทำนะคะ การนวดหน้าช่วยได้ แต่ในเคล็ดลับของการนวดหน้าก็คือการกดจุด เราจะใช้อุ้งมือบริเวณตรงช่วงนี้นะคะ ไม่ใช้เล็บจิกไป เพราะถ้าเล็บจิกไปเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเจ็บได้ และเกิดการระคายเคืองกับผิวได้นะคะ เราจะกดกันทั้งหมด ห้า ระดับนะคะ ระดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราวางลงไปกับผิวอย่างนี้ ระดับที่สองคือลงน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น ระดับที่สามมากขึ้น สี่ มากขึ้น และห้าคือเหมือนกับที่วางที่กระดูก แต่ไม่ใช่กดลงไปแบบแรงๆนะคะ ค่อยๆ แล้วก็ค่อยผ่อนน้ำหนัก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เห็นไหมคะ เมื่อเห็นการยุบตัวของผิวไหมอ่ะ เราค่อยๆเริ่มต้นนะคะ ในการทำทุกครั้งในการลงมือทำนะคะ เราก็จะต้องมีครีมหล่อลื่นด้วยนะคะ ซึ่งตัวธัญเนี่ยธัญจะใช้คอลลาเจนในการนวดนะคะ ค่อยๆกดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดไปที่เบ้าโครงกระดูกตานะคะ การกดจุดอย่างเดียวไม่ได้ช่วยให้ใต้ตาที่มันบวมอยู่เนี่ยหายคลั่งได้ เราควรที่ต้องมีการเดรนด้วยค่ะ เพราะอะไร เวลาที่เลือดเนี่ยมันไหลเวียนเนี่ยเรากดก็จริง มันไหลเวียนก็จริง แต่มันอยู่แค่จุดนี้นึกออกไหม เราจะต้องมีการรีดไปนะคะ อย่าปล่อยให้ผิวแห้งนะอ่าการรีดอย่างนี้คือการเดรนน้ำเหลืองนะคะ เราก็ค่อยๆเดรนน้ำเหลือง กดไปที่เบ้าโครงกระดูกตานะคะ ช่วงตรงนี้จะเป็นช่วงของการไหลเวียนของน้ำเหลืองนะคะ จะส่งตรงไปที่ท่อน้ำเหลือง ฉะนั้นเคล็ดลับในการแก้ปัญหาลดบวมถุงใต้ตาเนี่ย บางทีถ้าเรานวดแค่จุดเดียวอาจจะไม่เห็นผลลัพธ์เท่าที่ควรนะคะ แนะนำเลยควรนวดแบบเต็มระบบครบวงจรของโปรแกรมนวดยกกระชับปรับรูปหน้าค่ะ วันนี้นะคะท่านเนี่ยทำธัญนีมาทั้งหมดก้าวเข้าสู่ปีที่แปดเต็มแล้ว และกำลังจะก้าวไปปีที่เก้าแล้วนะคะ ธัญออกแบบหลักสูตรการเรียนนวดมาให้เพื่อนๆโดยเฉพาะเลย มีทั้งหมดนะคะ สาม แบบ แบบที่หนึ่งเลย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมาเรียนรู้ขั้นตอนเทคนิคการนวดยกกระชับปรับรูปหน้านะคะ เราจะเรียนกัน สาม วันเต็มๆเลย ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และสำหรับท่านไหนนะคะที่แบบอยากทำธุรกิจนวดหน้า แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี จะต้องลงทุนเท่าไหร่ จะต้องทำการตลาดยังไง อันนี้นะคะ แนะนำมาเรียนแบบที่สองค่ะ ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มหนักมากนะคะ และก็แบบที่สามค่ะ นวดหน้าพลิกชีวิตนะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมด สี่ วันเต็มๆค่ะ ในราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เรียนนวดหน้ากันแบบ สาม วันเต็มๆแบบจุใจเลยนะคะ และวันที่สี่ค่ะ คุณจะเจอกับธัญในการเรียนสร้างแบรนด์สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ เคล็ดลับและทุกเทคนิคที่ธัญทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ธัญจะถ่ายทอดให้คุณแบบหมดหน้าตักเลย คุณเอาเทคนิคตรงนี้ไปทำนะคะ รับรองแจ้งเกิดในโลกออนไลน์ได้แน่นอนค่ะ จากประสบการณ์ตรงในการสอนของธัญมาทั้งหมด แปด ปีเต็มนะคะ วันนี้อยากที่จะส่งต่อความสำเร็จนี้ให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เลือกดูค่ะว่าแบบไหนเหมาะสมสำหรับคุณนะคะ แล้วมาเจอกันที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ สนใจแบบไหน พิมพ์สนใจไว้ค่ะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้นะคะ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สาม เลือกได้เลยค่ะ